สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกร วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ พระพิฆเนศสื่อ 4 ราศีโชคลาภเงินทองหล่นทับ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์ด้วยนะคะ ราศีแรกนะคะ ราศีเมษ มีดวงความคืบหน้า แล้วก็ราบรื่นในด้านธุรกิจ การงาน การเงิน แล้วก็เรื่องส่วนตัว จะมีข่าวดีๆ เข้ามาเรื่อยๆ ในระยะนี้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงาน การเงิน จะมีการหมุนเวียนการเงินที่ดีขึ้น จะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง จะทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง จะได้กำไรจากการลงทุนค้าขายทำธุรกิจ หรือติดต่ออะไรก็ตาม จะเกิดผลกำไรเกินคาดหมาย เกินที่เรานึกคิดไว้ค่ะ จะมีโชคลาภเป็นลาภลอยนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ส่งมอบให้ ดวงชะตานะคะของคนราศีเมษกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับกระทันหัน เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้น โดดเด่นขึ้น จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการงานการเงินที่หลากหลายขึ้น ก็เลยทำให้เราจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีโชคหล่นทับใส่นะคะ การเสริมบุญบารมีนะคะ อาจารย์แนะนำให้ไหว้ขอพรพระ แล้วก็ขอพรเทพ เทวา ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง เพื่อที่จะได้มีเงินมีทองหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทาง เพื่อให้เกิดโชควาสนา ราศีต่อไปนะคะ ราศีพฤษภ ถ้าใครที่มีปัญหาคาราคาซัง หรือว่าปัญหาเก่าๆที่ยังเป็นกังวลยังตัดออกไปไม่ได้เนี่ย ให้ละทิ้ง ยกทิ้ง แล้วก็ปล่อยวางมันไว้นะคะ ณ ตรงนั้น เพราะว่าตอนนี้ดวงชะตาของคุณมีการเปลี่ยนแปลง มีการขับเคลื่อน จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย มีโชคลาภ มีโอกาสเป็นถึงมหาเศรษฐี สำหรับบางท่านนะคะ ถ้าจะเครียดเรื่องหนี้สินหรือว่า เคยเป็นหนี้ที่แบบไม่สามารถที่จะชำระได้หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะชำระได้เนี่ย ต่อไปนี้คุณจะสามารถหาเงินมาชำระตรงนี้ได้ แล้วก็ สามารถปลดหนี้ให้กับตัวเองได้ ธุรกิจการงานจะราบรื่น แล้วก็จะร่ำรวย รายได้ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีผลกำไรที่ดีงาม จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ พอให้ชื่นอกชื่นใจ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลง เป็นคนใหม่อะค่ะ อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากทำธุรกิจใหม่ๆ ทำการค้าใหม่ๆ ลงทุนใหม่ๆ แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ สำหรับเรื่องการงานการเงินเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สำหรับราศีพฤษภ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา นับจากนี้เป็นต้นไป ขอให้คุณน่ะมีสติในการดำเนินชีวิตดำรงชีวิต ให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ อาจารย์แนะนำการเสริมบุญบารมีนะคะ ให้หมั่นตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ขอพรเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ หรือเทวดาประจำตัวก็ได้ค่ะ เพื่อเปิดทางหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็เปิดทางชีวิต เพื่อให้ตัวเองพบแต่สิ่งใหม่ๆ ขอให้เจอแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ต่อไปเป็นราศีพฤศจิกนะคะ ราศีพฤศจิกเนี่ยจะมีงานมีโอกาส มีความสมหวังในด้านการงานเป็นพิเศษ สิ่งที่คิดไว้หวังไว้ปรารถนาไว้เนี่ยจะประสบความสำเร็จ การงานก็จะมีเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย จะไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน ชีวิตจะมีความสุขความสบายขึ้น หยิบจับอะไรค้าขายอะไรหรือทำธุรกิจอะไรเนี่ย ก็จะงอกงามคล่องตัว แล้วก็จะได้รับโอกาสในการทำอะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ขึ้น เป็นสิ่งที่พัฒนาขึ้น ริเริ่มขึ้น คุณจะมีโอกาสในการทำตรงนั้น เพื่อต่อยอดทำให้เกิดผลกำไร เกิด การเงินที่ดีขึ้น ทำให้กอบโกยผล เป็นตัวเงินตรงนั้นน่ะ ได้เป็นกอบเป็นกำ ถึงขั้นมหาเศรษฐีได้เลยนะคะ สำหรับบางท่าน อาจารย์แนะนำการเสริมบุญบารมีนะคะ ให้หมั่นขอพร ขอ สติปัญญากับพระพิฆเนศ เพื่อเปิดทางหน้าที่การงานการเงิน ทางด้านโชคลาภ เพื่อให้ตัวเองสามารถทำอะไรในสิ่งที่ได้รับมาทำให้ได้ดีทำให้ได้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เพื่อจะได้เกิดผลกำไรอันดีงามเพื่อให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ราศีสุดท้ายนะคะ ราศีธนู ดวงการเงินการงานเนี่ยจะดีขึ้นอย่างทันตาเห็น โดดเด่นในเรื่องการหาเงินเก่ง จะมีรายได้ที่สูงขึ้น จะได้รับเงินจากหลากหลายช่องทาง การเงินเนี่ย จะมาจากการลงทุนเก่าๆ หรือการทำธุรกิจเก่าๆ มันจะกำลังคืนกำไรตอบแทนให้กับคุณ คุณสามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เป็นจังหวะในการ ที่สามารถหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้ จะมีรายได้เข้ามา ทำให้คุณเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐี แล้วก็ยิ่งในการลงแรงหรือลงทุนที่ทำเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน หรือบ้านเรือนหรืออาคารนะคะ จะทำให้เกิดผลกำไรตอบแทนที่ดี ทำให้คุณเข้าขั้นเป็นมหาเศรษฐีได้เลยค่ะ แนะนำการเสริมบุญบารมีนะคะ อาจารย์แนะนำให้ไหว้ขอพรพระ สวดมนต์ภาวนา แล้วก็ทำสมาธิ แล้วก็อยากจะให้ขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพ องค์เทพที่เรานับถือ แล้วก็ เจ้าที่เจ้าทาง ที่เราอยู่อาศัยอะค่ะ เพื่อเปิดช่องทางในการ ทำการค้าการขายธุรกิจใหม่ๆ การเงินใหม่ๆ โชคลาภใหม่ๆ ขอให้เปิดทางให้สว่างในการหาเงินหาทอง เพื่อให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกร สำหรับหัวข้อวันนี้อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงแค่นี้นะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ที่ดีๆ ของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ